ได้ อยากเอาออกก็ออกได้นะครับ เขามีเซนส์นะครับนะ แม่เหสีจำลองเขามีเซนส์นะครับนะ ออกไปแล้วล่ะครับ เข้ามาใหม่หายแล้วค่ะ <laughs> นะครับ ย่าหญิงนะครับนะ มันกลัวไงนะครับ กลัวนะครับ พวกนี้เขาจะกลัวนะครับ ช่างเขาเถอะนะครับเนาะ เขาอยากจะทำอะไร เพราะว่าในมือระบบเขาประกาศศักดาว่าเขาจะทำอะไรก็ได้นะครับเนาะ อยากจะปลอมอะไรก็ได้นะครับ เห็นไหมล่ะ เหมือนที่ว่ามันอาจจะเป็นที่ว่าอะไรอ่ะ ของป้าบุหลันเนี่ย ที่บอกว่าไปแขวนด่าเขาเนี่ยนะครับ เป็นตัวหนังสือนะครับ พวกนี้ทำเองขึ้นก็ได้ ทำได้ทั้งนั้นแหละครับ เพราะเขามีฝีมือนะครับ แล้วก็อยากปลดมีอะไรไหมนะครับ แม่เหสีจำลองนะครับ นะครับ ใครอย่าเถียงนะครับ ใครเถียงในแม่เหสีจำลองในช่องนี้นะ บล็อกแม่งหมดเลยนะครับ ว่า ฮิว นะครับนะ เห็นไหม เขาอยากจะทำอะไรก็ทำได้นะครับ เขียนตัวหนังสือขึ้นมานะครับ เหมือนเพจอะ เหมือนน่ะ ไอ้อะไรนะครับนะ ป้าจำลองลูกสาวป้าวันนาเด็กช่างนะ เหมือนไอ้ที่ไลน์อะ ไลน์ปลอมนะครับ ว่าไปโจมตีคนนั้นคนนี้นะครับ มันเป็นไลน์ที่ว่าหมอผีเจ้าเข้าทรงนะ เป็นของปลอมไม่ใช่ของแท้นะครับ ไอ้พวกนี้แหละสร้างประเด็นขึ้นมา มันจะได้คุยกันนะครับ มันจะได้คุยกันแล้วมันก็เข้าไปโจมตีกันอยู่ในนั่นแหละนะครับ นะครับ แล้วก็ให้เอฟซีนะ กูนี่แน่นะครับนะ เอารูปแม่มาขึ้นหลา ไม่มีใครกล้าว่าให้นะครับ ก็มันเป็นพวกเดียวกันไงนะครับ นะครับ มันจะไปว่าได้ยังไงล่ะครับ ลองอย่างเป็นเราๆ ท่านๆ เอาไปโชว์ขึ้นอย่างนี้เนี่ยนะครับ โดนฟ้องนะครับ เห็นไหมล่ะ เอาของน้าแตขึ้นไปอ่ะนะครับ เดี๋ยวก็รู้นะครับ ว่าฟ้องหรือไม่ฟ้องนะครับ นะครับ มันเห็นอยู่นะครับ รู้อยู่นะครับ ว่าเป็นเขาอ่ะ ถึงแม้มันจะไม่ชัดเจนแต่มันใช่อ่ะนะครับ นะครับ ก็เอารูปเดิมเนี่ยนะมาทำแบบนี้นะครับ อ๋อ มันมาจากคนเดียวกันนี่นะครับ ลองเอาลุงพลใส่แว่นนะ แล้วไปใส่ให้เหมือนน้าแต มันเป็นไปไม่ได้นะครับ นะ ไม่ใช่ว่ารู้ๆ ลงแอนโป้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่กลัวนะครับ ลุงมงคลก็ดื้อแบบแม่เหสีนั่นแหละครับ เห็นไหมนะ ดื้อแบบแม่เหสีจำลอง ผิดก็ว่าไปตามผิด ถูกก็ว่าไปตามถูกนะครับ นะครับ จะไปร่วมหอลงโลงกับเขาได้ยังไงนะ มันมาไม่ดีนะครับ นำข้อมูลเท็จอะสู่ระบบคอมพิวเตอร์อะนะครับ มันไม่ดี แล้วก็ใครเสีย ลุงเสียนะครับ ป้าเสียนะครับ เห็นไหมล่ะ นะครับ เรื่องไม่ใช่เรื่องนะนะครับ ฝั่งนู้นเขาเอาไปเล่นกันน่ะ เสียนะครับ ใครเสีย ลุงเสีย ป้าเสียนะครับ เขาก็บอกว่าเรื่องนิทานพวกนี้ทั้งนั้นน่ะ มาจากลุงกับป้าทั้งนั้นน่ะ แต่งขึ้นมานะครับ แล้วให้ยูทูบเบอร์ไปเล่นไปคุยกันนะ เพื่อหาสร้างรายได้นะครับ เพื่อเบี่ยงเบนประเด็นอะไรก็ว่าไปนะครับ นี่นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ดึกแล้วนะครับเนาะ ดึกแล้วนะครับ ได้ยินเสียงแม่บ้านเรียกนะครับ <laughs> ว่า อิ้ว นะครับเนาะ นะครับ เลอะเทอะขี้ ต้องไปเก็บขี้เลอะเทอะนะครับ เราว่า หิ้วนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ลุงมงคลจะขอลงก่อนนะครับ ขอบคุณ FC นะครับ ลุงพลทุกๆ ท่านนะครับ และแม่เหสีจำลองนะครับเนาะ ช่องใหญ่ที่มาให้กำลังใจนะครับ เนี่ย ขอบคุณมากนะครับ ที่แม่เหสีจำลองไม่หนีหายตายจากไปจากลุงมงคล นึกว่าแม่เหสีจำลองหนีไปแล้วนะครับ กลัวนะครับนะ นึกว่าแม่เหสีจำลองกลัวนะครับ แม่เหสีจำลองไม่กลัวนะครับนะ ขอบคุณมากนะครับ ก็มีหลายๆ ช่องนะครับเนาะ ที่นะครับ จำบาย จำบายนะครับ แม่เหสีจำลองนะครับนะ มีหลายๆ ช่องที่จะเข้ามาเม้นในช่องลุงมงคลแล้วกลัวคนอื่นกดเลิกติดตามอะไรอย่างนี้นะครับ เห็นไหม แม่เหสีจำลองใจเกินร้อย เห็นไหมล่ะ แล้วก็มีหลายๆ ช่องนะครับ ทนายแคทเนี่ย เห็นไหมล่ะ ช่องเล็กๆ เขาก็ยังไม่กลัวเข้ามาคอมเมนต์ สาวดอยสตอรี่ อย่าลืมกดติดตามนะครับเนาะ อย่าลืมมา พวกเราต้องอยู่ด้วยกันนะครับ สาวดอยสตอรี่ ช่องเล็กช่องน้อยนะครับ ดันนะครับเนาะ เขาเรียกว่าผู้หญิงใจเกินร้อยนะครับ นะครับ รักป้าจำลองค่ะ เราก็อยู่ของเราแค่นี้ เราก็แบ่งๆ กันไป คุยกันไปนะครับเนาะ นะครับ ทางนี้ขึ้นก็มาทางนี้ ทางโน้นขึ้นก็มา มีคนก็กดเลิกติดตาม กดเลิกติดตามมาหนูค่ะ น่าสงสารจังเลยนะครับนะ แม่จำลองกดเลิกติดตามสนมแอน แม่จำลองรู้ว่าสนมแอนไปนอนเล่นเตียงลุงมงคล แม่จำลองเลยกดเลิกติดตามเลยค่ะ ลุงมงคลค่ะ นะครับนะ ไม่เป็นไร บายบายค่ะลุงมงคลนะครับ บายบายนะครับเนาะ แม่วิไลนะครับ วังมนธรรมวงศา และ FC ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ